โอ้น้ำท่วมนี่ทำอะไรไม่ได้เลย มีแต่บางทีเราลงทุนไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย พอเรารู้ระดับน้ำว่าท่วมแค่เนี้ย เลยทำคันให้มันสูงหน่อย ผ่านมา3 ปีนี่ยังไม่ท่วมอะค่ะ ยังเหลือเยอะอยู่ที่อื่นเขาท่วมเราได้เปรียบเขาตรงนี้แหละ มันไม่ท่วมแล้วหน้าแล้งมันก็มีใกล้แหล่งน้ำมีแม่น้ำป่าสักก็เราก็เลยทำได้ปลูกต้นไม้ได้เจริญงอกงามดีเลี้ยงปลาได้เลี้ยงสัตว์ได้
ในพื้นที่บ้านหนองแหวน หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยสะแก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เคยเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัย จนไม่สามารถปลูกพืชได้ แต่วันนี้กลับกลายเป็นแหล่งผลิตพืชผักที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นฐานการเรียนรู้ให้กับชุมชน เมื่อ 3 ปีที่ผ่านมานางน้ำค้างคำจันทร์ เจ้าของแปลงโคกหนองนาอารยเกษตรบ้านหนองแหวน เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา หลังจากตั้งใจศึกษาและทดลองปฏิบัติการเกษตรอย่างมีระบบ ผลลัพธ์ที่ได้คือ น้ำไม่เคยท่วมแปลงอีกเลย ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแค่คืนชีวิตให้กับดิน แต่ยังสร้างความหวังใหม่ให้กับชุมชน
สำหรับแปลงนี้นะครับ แปลงพี่น้ำค้างนี่เป็นแปลงแรกๆของอำเภอเมืองที่สมัครเข้าร่วมโครงการเมื่อปี 2564 นะครับ อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือเจ้าของแปลงเป็นคนทำเองจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะสร้างอาหารให้กับครอบครัวได้ แล้วก็แบ่งปันไปยังชุมชนด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้ด้วย เพราะว่ามีลูกค้าในหมู่บ้านมาซื้อถึงที่ไม่ต้องออกไปขายข้างนอกด้วยนะครับ
ในแปลงโคกหนองนาแห่งนี้ มีพืชผักนานาชนิดเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ซึ่งได้แก่ ฐานคนรักสุขภาพ ฐานคนรักแม่ธรณี ฐานคนมีไฟ และฐานคนเอาถ่าน ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับการเกษตรที่ยั่งยืน และการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ก็ได้ผลนะแม่พอใจในระดับหนึ่งเพราะว่าได้ผลดีอยู่พออยู่พอกินพอใช้ <laughs> เหลือแจกจ่ายได้
ผลผลิตจากแปลงโคกหนองนาไม่ได้ถูกใช้เพียงเพื่อบริโภคในครัวเรือน แต่ยังมีการแบ่งปันและจำหน่ายในชุมชน ส่งผลให้เกิดรายได้ที่มั่นคง และสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในหมู่บ้าน เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการฟื้นฟู ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนในชุมชนให้ดีขึ้น แสดงให้เห็นถึงพลังการเรียนรู้ การแบ่งปัน และการร่วมมือกันในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับคนในชุมชน